อุโมงค์มหาภัย รถบรรทุกขนน้ำตาลทราย สิบห้า ตัน พลิกคว่ำขวางทาง อุโมงค์ลอดเกษตร ผู้สื่อข่าวรายงานว่า วันที่ หก ตุลาคม เมื่อเวลาตีหนึ่ง พันตำรวจโทอนิรุทธ ภูลสวัสดิ์ สารวัตรสอบสวนสน.บางเขน รับแจ้งเหตุรถบรรทุก สิบ ล้อ เสียหลักพลิกคว่ำ บริเวณอุโมงค์ทางลอดแยกเกษตร แขวงลาดยาว เขตจตุจักร กรุงเทพ จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่จราจร สน.บางเขน และอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู อาสาสมัครกู้ภัยเพชรเกษม ที่เกิดเหตุอยู่ฝั่งทิศทางขาออก มุ่งหน้าแยกถนนลาดปลาเค้า พบรถบรรทุก สิบ ล้อ ยี่ห้ออีซูซุสีขาว หมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์ สามเจ็ดแปดสอง สุพรรณบุรี สภาพพลิกคว่ำ ตะแคงกีดขวางอยู่กลางถนน เจ้าหน้าที่จึงทำการปิดถนนชั่วคราว เพื่อนำรถเครนยกขนาดใหญ่มาทำการเคลื่อนย้าย คาดว่าใช้เวลานานหลายชั่วโมง จึงสามารถนำรถบรรทุกออกพ้นกีดขวางจราจรบริเวณดังกล่าวได้สำเร็จ